ครับท่านผู้ชม วันนี้เดินทางมาหาน้องจันเจ้า พอเที่ยงมักจะบอกจะจันเจ้าจันเจ้าเนาะน้องจันเจ้า แม่เพิ่นก็คือน้องฝนครับผม โอ้ยครับผมบอกอยู่โคราชนะนะถือสองงวดซ้อนเนาะมานี่เพิ่นเว้าแต่ตัวเก่าแต่ว่าแปลกครับผมงวดนี่เออน้องเว้าแบบว่า แบกออกไปเลยบ่มีเจ็ดมีแปดได้ครับผมงวดนี้ เดี๋ยวไปฟังเบิ่งน้ำกันครับว่าสิเป็นเลขตัวใดชุดใด น้องเพิ่นเว้าแบบอุ้ยพอเที่ยงว่าเด็กน้อยอีหยังคล้ายๆบ่บอกเลขอีหลีเลยครับผมท่านผู้ชมเนาะเอ้าเรื่องราวสิเป็นจังไดตัวเลขสิเป็นจังไดเดี๋ยวพอเที่ยงให้พี่น้องไปฟังจากปากแม่น้องจันเจ้าเนาะว่าแม่น้องจันเจ้า ว่าเพิ่นบอกเป็นเลขตัวใดชุดใดถูกใจท่านผู้ชมแม่นจำเนื้อบ่ไปฟังชัดๆพร้อมๆกันเลยครับผม แต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องฝนสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องฝนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าน้องจันเจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับน้องจันเจ้ามา
โอ้ยพ่อนาครับผม <laughs> อ๋อพ่อนายิ้มแล้ว เริ่มยิ้มแล้ว มาย่ำไหนเขาก็ตื่นได้ครับผมท่านผู้ชม มาย่ำไหนเขาก็ตื่นง่วงเงี้ยง่วงเงี้ยพ่อนาโอ้ยนอนลูกเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ้าวบ่ว่ากันล่ะครับผมน้องจันเจ้าเพิ่
น้องจันเจ้า
ค่ะ
นก็บอกตอนเมื่อโคราชเขาสองงวดซ้อนแต่ว่ามาฮอดนี่แล้วเป็นจังไดบุบัดนี้
ครับ
ขอแก้ตัวแม่น้องจันเจ้าเพิ่นว่างวดนี้ขอแก้ตัวว่าซั่น
ครับ
อ้าวเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเบิ่งน้องฝนฝันว่าจังไดแน่
หนูฝันว่าเดินเดินเข้าไปในป่าค่ะ ไปพ้อเห็ดปวก
โอ้
บักใหญ่ ไผเอิ้นก็บ่ไปค่ะ ไปแต่หม้องเดียว
ครับ
ไปทางเจ้าของเขาบอกมีผู้เฒ่าเอิ้นมาพี่มาพี่บ่ไปค่ะ
ครับ
ไปแต่เจ้าของมักค่ะย่างไปย่างไปไปมีแต่พ้อพ้อแต่เห็ดปวกเป็นฟูงๆอยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆก็พ้อเก็บได้สองสามตะกร้าบักใหญ่ บัดนี้ก็มีเต่า
ครับ
เต่าเดินนำก้น
เต่า อืม
เต่าเต่าสี่ขานี่
แม่นค่ะเต่าสี่
ครับ
อืม
ขาเดินนำก้นหนู
ครับ อืม
หนูว่าเอ้า คือ คือได้มาเดินนำก้นไปไสก็ย่างนำก้นหนูเต่าตัวนี้เต่าสีเหลืองๆออกทอง
ครับ
อืม
ครับ
ๆบัดนี้อันหนูหนูก็ไล่ไล่หนีเพิ่นก็บ่หนี
ครับ
ไล่หนีเพิ่นก็บ่หนีเอ้าคือได้ย่างนำก้นหนูเดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมเดินนำก้นหนูหั่นล่ะ บัดนี้คือจั่งใดบัดหนูไล่เพิ่นหนีเพิ่นหงายท้องขึ้นมา
โอ้
อืม
หงายท้องปิ้นท้องขึ้นมาเลย บัดนี้ก็เห็นเป็นเลข เลขกันสองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้า
แม่นสองเจ็ดห้ากับหกห้า
อื ม กับหกห้า
แม่นค่ะ
สองเจ็ดห้ากับหกห้าครับผม
แม่นแม่น
เพิ่นสิอยากว่าอยู่แล้วเนาะกูมาให้โซ่มึงยังสิได้กูหนีอยู่เนาะเพิ่นสิว่าเลยเนาะ
ก็เดินบ่ยอมไปไหนค่ะ
อื
เดินแต่นำก้นหนูก็เก็บสนุกเก็บเห็ดเห็ดปวกอู้จะเป็นสนุกเก็บค่ะเก็บ
ม อืม
เป็นตาม่วนเป็นตาม่วนเก็บได้แต่สามตะกร้าสองสามตะกร้าบักใหญ่หนึ่ง
ฝันเห็นเต่าทองนี่ก็มีโศกแล้วเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับเต่าทองเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ยังไป
ค่ะ
อุ้ย
เก็บเห็ดจนเต็มตะกร้าวะนี่
ค่ะเก็บเห็ดได้เฮ็ดเฮ็ดได้เห็ด
ครับ
อืม
เต็มตะกร้าเต่าก็เดินตาม เอ้าคือได้เดินตามเนาะว่ะแล้วนี้จังได๋ก็บ่นี้บัดพอหนูไปไปไปไล่เขาชิวไล่เขาไปไปเขาก็หงายท้องให้หนูเบิ่ง
อืม อื
ก็เห็นเป็นเลขเลย
ม เห็นตัวเลขขึ้นมาเลย
สามโตเลย
อืม
จังว่าหนูบ่เคยฝันบ่เคยฝันเห็นเต่าจักเทื่อบ่เคยฝันเห็นจั่งซี้จักเทื่อ
อืมสองเจ็ดห้าหกห้าบ่าวแอม
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เห็นอยู่หลังเต่าเลยบ่คะ
แม่นค่ะ เห็นอยู่หลัง
ท้อง
ท้องเต่า
ท้องเต่าต้นหงาย
ท้อท้องบ่เพิ่นเพิ่นหงายน่ะแม่น
เออเพิ่นหงายครับเพิ่
อืม
แม่นเพิ่นหงายขึ้นมาให้
นหงายขึ้น
แอดมิ
ครับ
เบิ่ง
นก็ถามสวนไว้ <laughs>
เพิ่นหงายขึ้นมาให้เบิ่งเลยเลขเห็นเป็นเลขสามโตเลยสองเจ็ดห้า
ครับอืม
อืม
เฮ็ดก็ได้
เฮ็ดก็ได้แม่น
เลขก็ได้
ตัวได้เฮ็ดนี่บ่แปลบ่น้อง
อืม
แต่เลขหกเลขเฮ็ดนี่หกห้า
ฝน
โอ้ได้เฮ็ดหกห้า
โอ้เลขเลขเฮ็ดนี่แปลให้เป็นหกห้า
แม่น แม่นค่ะเลขเลขเฮ็
อืม
อืม
ดนี่หกห้าค่ะ
ครับ ครับ
อ๋อพอเที่ยงได้ยินเท่าแรก
เก็บฝันมาได้เก็บได้เฮ็ดปวกกันเลขหกห้า
ครับอืม
ค่ะ
พอเที่ยงได้ยินเท่าแรกนึกว่าแต่เห็นน้ำกันอยู่ในท้องเต่าจังซี่นะนี่
ครับ
แต่เลขเก็บเฮ็ดเฮ็ดปวกนั่นเลขหก
เห็น
อืม
ห้าค่ะ
อืม
เก็บเฮ็ดปวกหกห้า
ห้า
เห็นในท้องเต่านี่
แต่ว่าอยู่
แม่นในท้องเต่านั่นสองเจ็ดห้า
ครับ
เก็บเฮ็ดปวกกันหกห้า
หกห้า
ค่ะ
อื
ครับอู้ดีหลาย
ม
ค่ะ
เป็นเลขสามตัวสองตัว
เก็บก็หกได้มือก็ห้า
ครับ
หกห้าพอดี
ครับ
ค่ะมาแน่ๆค่ะงวดนี้
อื
แม่นครับ
สาธุ
ม
สาธุขอให้มีโชคเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
แม่นอยู่ให้โชคใหญ่มัน
ค่ะจังใดก็อย่าลืมเลขน้องจันเจ้านะคะเพิ่น
ตัวไหนล่ะครับน้องจันเจ้า
เพิ่นเพิ่นเว้าเว้าเมื่อวานตอนแรกค่ะ
ครับ
เพิ่นจิ้มเพิ่นก็ใส่มือเพิ่นก็ว่าสิบเพิ่นว่า
นี่น้องจันเจ้า โอซิฟ
เว้าซ้ำนี่ก็
หนึ่งศูนย์
ก็ถามก็บ่เว้าต่อ
สิบ
น้องจันเจ้า
ค่ะ เพิ่นก็เว้าแต่สิบเพิ่นก็เศร้าเว้าเลย ได้ยินทั้งสองสี่หูผลทั้งญาทั้งญาลูกไผ่ได้ยิน
อืมครับครับครับ
ได้ยินคือกันเลย
ครับ
ก็เว้าพร้อมกันอู้สิบเพิ่นว่าแม่ก็ว่าสิบ
ก็ลองเอาไปเป็นไปพิจารณาเบิ่งเนาะน้องน้องฝนเนาะไปเป็นแนวทางเพราะว่า
ค่ะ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  ค่ะ
น้องเพิ่นบอกมาโดยเฮาบ่ได้
แนวทาง
ค่ะ
ถามเล็กน้อยก็บัดนี้น้องเจ้าเจ้านี่ก็เพิ่งจะเว้าก็ก็ก็แจ๊กเป็นน่ะนะครับผมท่านผู้ชม
แม่นค่ะ ค่ะฟันก็บ่มีค่ะเด็กน้อยปีกว่าแล้วบ่มี
อืม
อืม
ฟันสงสัยผู้เฒ่ามา
เว้าออกมาเองครับสิบ
ค่ะเพิ่นเว้าออกมาเองเพิ่นจิ้มมือ
อื
เพิ่นก็เว้าเลยค่ะสิบ
ม
นี่นี่นี่น้องจันเจ้า
ลองเบิ่งครับผมลองเบิ่งแต่ว่างวดนี้เว้าแปลกเนาะบ่คือเว้าแต่ก่อนๆเนาะแต่กี้มีแต่แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดจังซี่เนาะ
อ่าค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แม่นค่ะค่ะ แม่นแม่นค่ะงวดนี้มาบอกว่าสิบว่าซั่น
เออ อืมเว้าแบบว่าแปลกแหก
เพิ่นเว้าว่าสิบเลย
อืม
ไปเลยบอกง่ายๆซะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
ก็เราตามเบิ่งค่ะ
ก็ลองเบิ่งครับผมให้แค่เป็นแนวทางล่ะไผมักค่อย
ตามเลย
ค่ะ
จัดเด้อครับผม
แม่ค่ะแม่น
บ่ได้บังคับผู้ใดครับผมเพราะว่าตัวเลขนี่ก็หาไปให้แค่เป็นแนวทาง
ครับ
แนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลในวันแนวทางของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดเนาะมักค่อยจัดคัดให้เบิ่งเพื่อ
ครับผม
ค่ะ
ความสนุกสนานครับผม
ครับตัวเลขครับถือให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอเนาะครับ
ได้ค่ะ
สองเจ็ดห้าหกห้าแล้วกันหนึ่งศูนย์ครับ เอฟซี
ค่ะ
ขอบคุณครับน้องฝนครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ
อ้าวไผมักตัวเลขของน้องฝนกับน้องจันเจ้านี่ครับผมย่างสายย่างขวาอยู่นี่ที่แรกเป็นนาบัวจ้อก็ตื่นมาเริ่มแล้วบัดนี้หลานคุณยายเนาะนี่แหละครับผมหลานคุณยายเนาะนี่แหละครับผมไผมักต้องแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผมสองเจ็ดห้า โอ้แต่ว่าเต่าทองนี่ก็เป็นโชคกันเนาะน้องฝนเนาะ
ค่ะ
อันนี้มีน้ำซ้ำไรนี่ยังไปหงายทองให้เบิ่งเห็นตัวเลขจึ้งคืงว่าสั่นขึ้น
เป็น ค่ะ ค่ะ
ลองเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมลองไปพิจารณาเบิ่งมักบ่มักก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งจดไว้เบิ่งครับเพื่อใกล้ๆหวยจะออกมาเกิดจะมีครูบาอาจารย์เลขตรงกันเป๊ะเลยจะเฮ็ดให้เฮาได้ตัดสินใจได้ลงทุนได้ง่ายครับผมเนาะแคปหน้าจอไว้เบิ่งสองเจ็ดห้าหกห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นี่กะน้องจันเจ้าคนนี้บอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องจันเจ้านี่บอกจ้าเห็นบอกโอ้ยจันเจ้าจันเจ้าพอเที่ยงแล้วแต่จันเจ้าจันเจ้าเรื่อยเนาะ
จันเจ้า จันเจ้า
<laughs> อ่ะครับผมท่านผู้ชมให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมซื้อสองเจ็ดห้าหกห้าหรือว่าหนึ่งศูนย์ให้ถือทั้งสามตัวจะจะบนสองตัวตรงตรงกลางเนาะครับผมเนาะได้มีเงินมีคำร่ำรวยสุขทุกคนคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่ คลิปหน้าครับผมแต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพระเจ้ามีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาซอยขายสีพึ่งน้องช้างผู้ใดเนี่ยมึงตัวเองขายของโอ้ยเห็นแต่เขาเจ้าขายดีเจ้าของนั่งไรเป็นวันอยู่ลองมูซ่าไปใส่เบิ้งครับผมได้ไปแล้วจะขายของดีขึ้นท่านตาเห็นท่านใดอยากได้เอาไปซอยขายซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผมขอบคุณครับน้องน้องฝนขอบคุณครับ
ค่ะ
มงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ มเป็นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนปูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
เออเออ พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมังมีอยู่กินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา